สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สองนำ channel นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาบุก ค่ายทหารกันทุกคน เขาบอกว่ากองพันนี้นะคะผบ.พันหล่อมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผบ.พันจะหล่อจริงหรือเปล่านะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เจอแล้วอ่ะเจอแล้วอ่ะทุกคนนี่นะคะ
ถ่ายรูปตรงไหน
เจอแล้วอ่ะทุกคน <laughs> ผบ.อะไรนะอะไรนะแนะนำหน่อยค่ะ
151พัน3
โอ้นะ1,300นะคะนี่
มาถ่ายต้นกับเสม็ดได้
เราจะบุกค่ายทหารทุกคนเดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆนะคะว่าในค่ายแห่งนี้มีอะไรบ้างนะคะ
บอกว่า2 บวก 2เท่ากับ 4
นี่จะเป็นบ้านพัก
มัน
ทหารนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่น ทหารนะคะทหารทุกคน
ลุงแล้วก่อน
ทหารทุกคน สระบัวนะคะภายใน ค่ายทหารนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้ทหารวิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้ว นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ไก่นะคะอุ้ยฝนตกทุกคน ฝนตกแล้ว ฝนตกฝนตกอ่ะ นี่ก็ นี่จะเป็น ไปบ้านแพะเหรอ นี่นะคะเห็นไหม เราจะ แพะเหรอ อ๋อมีลูกแพะเฟสกันอุ้ยแก
มีลูกแฝดเหรอ เพิ่งคลอดเหรอ ตัวผู้ตัวเมีย
แพะทุกคน
อ๋อ
แพะสายพันธุ์อ่านไม่ออก
แบล็คเบงกอล
ว่าไอ้นี่
เร็วๆ
นี่กลัวไอ้นี่พัง เดี๋ยวกลัวจะหล่นเลยมากกว่า
บุญหลบก่อนหลบน้ำมาก่อนลูก
แล้วมันก็ต้องเหมือนกันนี่นะแฝด
หลบมานี่หลบ น้ำไป
เอ้ยเดี๋ยว นี่ทหารเขาจะเปิดให้นะทุกคน
เอาไปกับน้าเขา
เข้าไปได้เลยเขาขังเด็กไว้เลยเอาไปเลย โถบได้เร็วเอาเข้าไปเลยลูก
ไปเดี๋ยวไปกับน้าไปให้น้าพาเดินไปดู
ไอ้เรากลัวไอ้ตัว
ไม่ทำให้เรานี่นะคะอู้แพะแพะทุกคน เยอะแยะเลย นี่ตัวนี้จะเล็ก แพะค่ะแม่ถ่ายให้ลูก หนักหนักหนัก
แล้วมึงยกกูได้
โอ้ โอ้ยเร็ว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 เยอะแยะเลยพี่บุญชอบไอ้ทุกไม่ต้องกลัวแต่ลูก
เอ้ยไม่
ทุกไม่ต้องกลัว จะไปดูแฝดล่ะแฝดเป็นยังไง
มันมีแฝดใช่ไหม
ครับลงนู้นมีเป็ดอยู่
โรงกลางเหรอ
อะไรนะ
โรงกลางใช่ไหม
ชนแล้วแหละ
ไปเดี๋ยวไปดูแฝดกันเลย ลุกมาป้าไปดู
ไปแหละแฝดว่าไปมันจะมีแพะแฝด อีกห้องหนึ่งนะคะไปบุญไปแหละแฝด
แค่กับแกะน่ารักที่สุด
เดี๋ยวเราจะไปดูแพะแฝดนะคะ
แล้วอันนี้คือแกะ
โอเคตามน้าเข้าไป
แพะแฝดแพะแฝด ไป
สองคุณ
โอ้บุญ
ไปเรียนรู้ไปม็อบชาวบ้านไป
ชาลี
ไม่คุยจับได้ไหม
นี่
ไหนอันนี้เหรอคะ
ไอชาลีเหรอนี่
อ๋อชาลี
ชาลี นี่
ชาลี
ตัวผู้ป้อนนมได้ตัวนั้น
มีเขาด้วย
แต่ว่าวันนี้รีดนมให้มันเดี๋ยว
เฮ้ยบุญจะดูยังไงอะ
อ๋อ นี่มันโดนตัวนี้
นี่ไง ชาลีชาลี
ชาลี อยู่เหมือนม้านะลูกดิ เอามันออกไปแล้วลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแม่
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่ลูก
อ๋อนี่ค่ะ สองตัวนี่เหรอ
ครับ
เขาเป็นแฝดกันทุกคนนั่นคือแม่ โอ้นั่นอาจจะตรงนั้นจะห่วงเหมือนแม่มันอ่ะ นี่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 
มันเพศผู้กับเมียเลยครับ
นี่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 แพ้แฝดอะทุกคน เขาไม่เหมือนกันนะ มาจับเลยค่ะโอ้เอาตัวนี้กลา
ถือดีๆนะ โอ้ ย
บุญกลา
อันนี้นี่จับอันนี้นี่
จับไว้ดีจับไว้ดีลูก
นี่จับอันนี้นี่เอามือลงมัน
แล้วบุญจับด้วย
จับด้วยกัน
นี่ลอง
คนละ
จับด้วยกัน
มาเอาไปจับตรงนู้น
ตัวไปคนละตัว
เอา
โรงกันจัง
มาจับตรงนู้นเลย
ไปบุญไปต่อ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไล่ขึ้นได้
จับตรงนี้
มีหลายตัวนั่นนะ ร้องมันร้องเนี่ยมันแป้นกันไหม
มันอยากกิน
แม่ได้ใต้หรอมั้ง นี่ทุกคน คือมันวิ่งชนเราได้เลยนะคะ
เดี๋ยวบุญลงไปจับแกะ
แพะแพะแพะ เยอะแยะเลย เด็กๆสนุกมาก
ไปต่อบุญโน่นมีเยอะเลย
เอาสวัสดีครับ
มีสนามเด็กเล่นด้วย
มาตรงนี้นะคะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะทุกคน เด็กก็จะเข้าไปเล่นนะคะ สองนำของเราก็
ดีครับ
จะไปเล่น
ไปลูกไป
สวัสดีครับ
<laughs> มีขี้วัว นี่มีเครื่องเล่นค่ะมีอาคารมีติดแอร์ด้วยนะ อุ้ยยังมันไหม้นะพี่แก มึงมีเหรอมีเด็กปะ นี่มีเครื่องเล่นนะคะ เด็กก็เล่นกัน ได้แป๊บเดียวนะลูก
โอ้เก่งไหม เวลา
นี่นะคะ ก็จะเลี้ยงวัวแล้วก็ เป็นสนามยิงปืนนะคะทุกคน
ไปนะตรงนั้นมันก็มีแค่นั้นทางกระสุน
มียางพาราด้วยนะคะ ทุกคนในค่ายนะ เขาก็มีการตัดแบบ จริงจังเลยนะ นี่ แล้วก็กองร้อยนะคะ นี่จะเป็นกองร้อยนะคะ อาวุธเบาที่3นะคะ แสดงว่ามีอาวุธนะ อันนี้นะคะ กองร้อยบังคับการ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่วนนี้จะเป็นกองบังคับการนะคะทุกคน นี่กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่151นะคะ นี่นะ เขากำลัง ทำ นี่นะคะเราจะเดินไปหน้าป้าย ศาลาตรงนี้
สาธุสาธุสาธุ
จะเป็นศาลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าสุดของค่ายนะคะ ก็จะเป็นทางเข้า ก็จะมีป้ายชื่อค่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันต่อค่ะ
ทำไมต้องเลือกนางโคกฮะ
โคกเหรอคะ จะเป็น ศาลนะคะ แล้วก็จะมี
โครงการทหารพันธุ์ดีค่ะ เดินตามก้าวรอยเท้าพ่อ นี่
ต่อไปนะคะ ก็เรามาต่อ
มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ศาลานะคะ ให้นั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ แล้วก็นี่นั่งดูบัวดูอะไรไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เนตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในค่ายทหารนะคะ ที่อยู่ใน3ชายแดนภาคใต้ อยู่ที่ตำบลปิเหล็งอำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาสนะคะ ว่าเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไร สำหรับช่องสองนำ channel นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายที่อยู่ใน3ชายแดนภาคใต้นะคะ ขอให้สู้ๆค่ะ คลิปนี้ก็แม่เนตรลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย